สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนค่ะเมื่อนี้มาถึงแล้ววัดหนองไผ่เนาะวัดหนองไผ่ อำเภอ เมืองจังหวัดโคราชนะคะนี่เวทีกำลังตั้งค่ะพี่น้อง เสียงมาลงโปงเคงนี่คือเสียงตั้งเวทีค่ะมื้อนี้ โอ้ เดินปูนสถานที่ ผู้เมืองนี่ โอ้สะดวกค่ะพี่น้องเป็นเดินเป็นลานปูนเนาะ ลานปูน นี่พี่น้อง ซุ่มมาล่ำมาหอดหมดแล้ว กางเต็นท์กางหยังตากเสื้อผงเสื้อผ้ารถครัวก็มาถึง ทุกผู้สุคนมาฮอดเพื่อความปลอดภัย ก็เป็นปูน รถก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง <coughs> โอ้รถก๋วยเตี๋ยวคันนี้นี่ฟุกเลย ได้ขายเหลือแต่เส้นวุ้นเส้น
เบิดแล้วหมอ
โอ้ยบ่หมดจังไดพี่น้องมาเมืองกา <laughs> มาเมืองการเป็นสามบัดนี้ บู๊ย
ย่างไร เบื้องนี้ต้นบ่ไงพุ่น
ว้า สวดสวยมูกกูก เมืองบัดนี้ข้างพี่
กระดูกเขาแถม
กระดูก เขาแถม
เพราะว่าผู้น้อย
การเป็นสาม เมืองของแมวอสมอ ล้นคือกันค่ะพี่น้องบุญนะ คนกับอะไร ให้มันละลายเอาเครื่องปรุงแล้วก็ ต้องคอยคีบขึ้นพี่น้องครับ แคบหมู มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมาฮอดกัน เป็นสีหิวแน่ โอ้คุกกี้ลั่น ว่า อันนี้แฟนของนางสาม
<laughs>
ว่า ใส่เลยใหญ่อัพเนี่ย
อืม
ใจเย็นๆใจเย็น
พัดได้ไร ก็ได้จะกินเรียน
ปานเอาเฟี้ยงขึ้นห่านพี่น้อง อึ๊บ แฮนลูกมันนี่แฮนลูก แฮนลูก
ช่วย
จับแฮนเลย เนี่ย
โว้ย
แฮนลูกแล้วพี่น้อง
เบิดแล้ว
ลูกเปื่อย ยำกินเลย บู หิวบ่นี่อันนี้หิวบ่นี่
น้อยนึง
จักถ้วย
ถ้วยเดียว
สองได้บ่
อืม ได้หรอ
ได้บ่สิสั่งเพื่อสิสั่งเลยดอน
มาครับ
สิเลี้ยงเอง สิจ่ายเองฉันสิจ่ายเอง
เพื่อจะกินเบิดแล้วเนี่ย เป็นไงมาสั่น
เพราะ เครียดให้หมู่ฉันติ
ก็นึกถึงความเก่าความหลัง
เอา
ก๋วยเตี๋ยวถ้วยเดียวบ่เลี้ยง
เอา จะแนววางสั่นบัดนี้
บ่ให้หยัง
โอ้ เดี๋ยวเถอะ
น้ำขวดเดียวก็บ่ได้กิน
เอา ไม่ได้เป็นแฟนฉันหรอแม่ เป็นแฟนที่สามก็ได้เอา
อืม ฮ้อนฮ้อน
อะไรใหญ่
อืม
จ้า อืม
ปาดพาบัดนี่หูทุกคนเลยท่าน
เบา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 
อืมพี่น้อง เปื่อย
กระดูกเต็มถ้วยแล้วก็เลยเอาใส่อันถุงไว้เห็นบ่
นะ หลายพวก อืมหมูแดง กินน้อย
เฮ็ดหยังกินบ่ ฮะ
เออมาจะมาฮอดมารถไฟมา
เบ้อมากินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเดียวกันเนี่ย
บ่แล้วเนาะ
หล่อนไปนี่
งานท่านหล่อน
หล่อนเป็นบางส่วนบ่
มาฮอดจะได้มายุบกินมับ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 จังบัดนี้ เอา เอาพี่น้องมาเมืองแม่กับลูกคู่นี้
หัวก็เป็นซุปตาอยู่
เอา เอา ฮึบ
หัวก็เป็น
เอาเลยฮึบ
หัวก็เป็นซุปตาอยู่แต่เนาะ
มี มาฮอดมาหากินของคนอื่นบุ่มบุ่มอยู่บัดนี้ เอากินฮอดน้ำบัดนี้เอา
แค่น
อู้ย ฮึบ เนี่ย
เนาะ
เอา ป๊าดคือว่าจังซั่น ป๊าดลืมปอกเธอคือเห็ดเพียดแท้ เออครับ เนี่ย
ฮ้อน
ทั้งหอนทั้งเผ็ดมึงจือบ่
อิ่มและเดี๋ยวก็อิ่มเร็ว
เอาละบัดนี้อันแผนกเธอกินแล้วเธอเฮ็ดอีหยังนี่ จอ
จอ
โอ้เดี๋ยวนี้จอบ่ทันได้ขึ้น
แม่น
ก็เลยกินได้
ก็เลยกินได้
กินท่าขึ้นงานเจ้าของ
แม่น
อึ่งเปาะค่ะพี่น้อง
ประมาณ 6 โมง จังสิได้ขึ้น
โอเค เดี๋ยวเฮามาเมือง สร้างเฒ่าสร้าง
กล้วยตู้จน
อึดมีมเฟี้ยงขึ้นห้านฮึด ฮึด ฮึบ ออกดังเด้อ
อืม ฮ้อน
ลุย ครับ นี่กำลังเลือบดูกอยู่
เฮ้ย
ของแม่อสมอนี่เป็นวุ้นเส้นครับพี่น้องครับเน้นหมูสับ เน้นเครื่อง
อืม
พื้นที่กว้างขวางครับมื้อนี้พี่น้องทาง โคราชของเฮา เป็นพื้นปูนโอ้
น้ำใครอ่ะ น้ำใครอ่ะ ไม่หน่อย กูนี่แหละกูแกล้งหามือเฉย เบากูเบา
มันเกี่ยว ไปหยังนะ
หาหมองนอนท่านใดอยู่
มันนอนน้ำเขาที่แล้วไปโทษเขาเครื่อง นั่นนะ
เขาจะของเป็นพวก เขาว่าดอก ปิด
โทรมาเนาะเนาะ โอ้ยยังจกยาก
โอ้ย
<laughs> โอ้พี่ต้อมอารัมบอย
อืม อะไรล่ะ ฟิว ชอบกวนกู
พี่ต้อมอารัมบอยโทรมาครับพี่น้องนี่ พี่ต้อม พี่ต้องอารัมบอยโทรมาเฮ้ยมันสิมาเล่นน้ำบุเนาะ
อืม
เดี๋ยวแม่อสมอสิโทรกลับหา พี่ข้าเจ้าหรือมันก็โทรมาเพราะว่าเครื่องนี้บ่มีเบอร์บ่มี เงิน โทรออกอันเดียวก็โทรออกบ่ได้เพราะว่าเอาเบอร์เครื่องนี้ให้เล่า พี่ต้อมอารัมบอย โทรมา พี่ต้อง อารัมบอยผู้เพิ่นนั่น
ไว้ผู้ใด
โทรมาเด้ออ้ายเด้อโทรมาใหม่ รับบ่ทันค่ะ พี่แล้วโทรมา
อืม อิ่มเหรอ
นี่มันหมดกระจายของ
อิ่มแล้ว กินเบิดวัน40 บาทนะ
พี่เขาเจ้าว่า ขอเบอร์ไว้แตะปีบังหันพี่ต้อมมานำบอยขอเบอร์ไว้แตะปีบังหันเพิ่นนั่น มาชื่นชม แล้วก็เทิงเป็น ทางบ้านเดียวกันแล้วก็อยู่อำเภอศรีสะเกษคือกัน มาแล้วทุบเลยทุบทุบ เนี่ย
ห่างจะเปล่าตัว
เอาโทรศัพท์ไปยืมขอเฟซก่อน
อันนั้นเขาเอิ้นหยังก่อน
โทรศัพท์คุณน้อง
เวทยัง
รหัสมา
เขาเอิ้นหยังก่อน
ใคร
เนี่ย ยืนอยู่นี่แม่
เนี่ย
โอ้ยกินเข้าไปก๋วยเตี๋ยวเลย
เขาเอิ้นนี่หยัง
โย่
นุ่มนิ่ม
บ่แม่น เขาได้สายยาใหม่แล้ว
สายยาไหมอย่าง
ไปก๋วยเตี๋ยวเลยสิไปพักมาใส่
เขาได้สายยาใหม่แล้ว
ระวัง
อย่างว่าสายยาหยัง
ยัง
พันปัก
พันปัก เอาหอมแก้มให้มึงดูหอมแก้มกันดูสั่งสั้น สั่งไม่ตีกัน
โอ้ย หอยหอมหอยหอมต้นไม้คล้ายๆกบ
สั่งความสัมพันธ์ไม่ตีกัน
เอา
ทำอะไรกันตีกันดู
เสีย
เดี๋ยวกูแม่
เขาไม่เสียเย็บปุลุกตี
วุ่นวาย ซื้อมาให้กู
หอมแก้มกันเนี่ย เอาให้พูดละลอยหอมแก้มกันดู
คือหอมแก้มมาหน่อยสิ ไว้100เลยเอา
อิ่มบ่ได้กิน กินกับบ่หมดปานนั้น เจ้ากินข้าวแล้วบ่กี้กี้
กินแล้วจ้า หือ
นุ่มนิ่ม
กินข้าวแล้วจ้า
ไม่บ่ทุบกันบ่
พอจ้า
มาถูกหน่อย
คือ
กินหยังอีก
มันกระลุก
เชนตะลุก
มีคนทักมาหรอกหนู บ่ได้หรอก
ได้ค่ะ
มีหยังขึ้นฮ้อเน็ตติ นี่เฮ็ดหยัง
บ่นี่
ฮะ
งานโทรศัพท์
อ๋อ
เอาไปลบไปหยัง ควง
อืม
อืม จืดโดยธรรมชาติ เบิดบ่หอน
หมด
ในช่วงของการทำบุญนะครับทอดผ้าป่า นะครับซึ่งก็สามารถที่จะดำเนินการได้ตลอดทั้งปี และเช่นเดียวกันนะครับวัดหนองไผ่ของเราก็ยังมี นะครับสิ่งที่ยังได้ ดำเนินการนะครับเพื่อที่จะ ต่อยอดและก็ยึดถือ นะครับในการที่จะ รักษา นะครับประเพณีวัฒนธรรม
อืม
นะครับโดยเฉพาะอย่าง
5 3รอบเป็นยังเก็บหมัดปะ
นะครับ
เนี่ยก็
เขาสิเฮ็ดได้เฮ็ดงานแล้ว อืม ลงของแล้ว
เออ
จะน้อยลงรถ มารอเวทีเขาบ่แล้วหรอก ลงแล้วก็แล้วหรอกเนาะ
ค่ะพี่น้องคะเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะเด้อคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะ กินข้าวแล้วก็จะไปหาเฮ็ดงาน หนูก็จะไปหาซักเสื้อผ้านะคะเนาะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official นำเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดกดติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆนะคะเนาะ คนที่กำลังจะติดตามก็ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายในหนุ่มนิ่ม
บ๊ายบายค่ะ